รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ หรือ ใครจะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ แสดงว่ายังไม่ได้เข้ามา ดังนั้นมาดูว่าเขาคือใครรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ ให้ไพ่เล่าเรื่อง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ มีความมั่นใจ มีเสน่ห์ แล้วก็ เหมือน ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า มีศักยภาพสูงในตัวเองอะนะคะ บางทีก็จะเป็นคนที่แบบ จริงจังนะคะ The Moon นะคะ บางเรื่องในความสัมพันธ์เนี่ย บางคนน่าจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือว่าคุณมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับความรักที่มันเป็น toxic มาก็ได้ นะคะ มาดูสิ แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เห็นไหม มีเสน่ห์ มี intuition นะคะ มาดูว่าเหตุการณ์ใดที่จะนำพามาสู่ความรักครั้งใหม่ของคุณนะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ อาจจะเกิดจากความสัมพันธ์ที่ ก่อนที่จะเกิดรักครั้งใหม่ ถ้าคุณนะคะ จบความสัมพันธ์ที่มันอันนั้นอะที่มันไม่ดีอะคุณกำลัง เหมือนคุณผ่านการ healing ผ่านการเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจัดการระบบของชีวิตตัวเองอย่างเงี้ย ในสักพักหนึ่ง การที่คุณจะเจอรักครั้งใหม่ของคุณ คุณอาจจะเจอสถานที่ที่ใกล้น้ำ สถานที่ที่โรแมนติกนะคะ หรือการ manifest นะคะ การ manifest การอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณมีความโดดเด่นมากเลยนะว่าอาจจะ เคยพบเคยเจอกันมาก่อนนะคะ จากอดีตชาติ การเจอกันของเขาและคุณนะคะ จะมีในเรื่องของ การคบหาดูใจกันนะคะ ศึกษากันและกันนะคะ แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะ คนคนนี้จะเป็นสไตล์เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีประสบการณ์สูง นะคะ หรือว่ามีอำนาจ มีอำนาจ มีบารมีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุยเก่ง พูดเก่ง มีข้อมูลเยอะ <laughs> เป็นคนที่มีข้อมูลเยอะ แต่เขาจะชอบส่องคุณ อาจจะทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็สืบส่องข้อมูลคุณอะไรอย่างเงี้ย จะมีความเป็นราศีกันสิงห์พฤษภนะคะ กันสิงห์พฤษภจะโดดเด่น หรือมีความเป็นธาตุลมก็ได้ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความแบบจิตใจดี จิตใจดี แล้วก็มีความแบบ เพียบพร้อมทางด้านความเป็นอยู่ด้วยนะคะ คุณอาจจะเคยรู้จักเขามาแล้ว แต่ตอนนั้นนะที่รู้จักเขามาแล้วอ่ะ ไม่ได้สานความสัมพันธ์นะคะ ถึงคุณสมมติว่าถ้าคุณไม่รู้จักเขามาแล้ว เขาคนนี้เคยพบเคยเจอคุณมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนั้นอาจจะไม่มั่นใจพอ แต่ตอนเนี้ย นะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาจะแบบกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สืบ แล้วก็แบบอยากจะจีบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะ การเจอกันของคุณและเขาก็จะมีการแบบทักคุณมาเอง ติดต่อคุณมาเองนะคะ ครั้งแรกที่เจอจะมีความประทับใจอย่างมากนะคะ แต่การเจอของกันกับคุณและเขาอ่ะอาจจะมีอุบัติเหตุรักบางอย่างทำให้ได้เจอกันนะคะ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบสายคลั่งรักสายจิตวิญญาณ ทางไกลก็ได้ หรืออายุต่างกันก็ได้ แต่คนนี้จะมีความอบอุ่นใจดีนะคะ ใจดีใจกว้างเป็นผู้ใหญ่สไตล์แบบอบอุ่นมาก นะคะ จะมีบางเรื่องอ่ะสถานการณ์นำพาให้คุณและเขาได้เจอกัน แบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันทำให้คุณกับเขาอ่ะได้เจอกันเหมือนอุบัติเหตุรักที่พูดไป ได้เจอกันแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันพูดคุยกัน อาจจะเป็นบางเรื่องสมมุติว่าคุณมีนัด ประชุมนัด meeting นะคะ มี แต่คุณต้องไปแทนคนอื่น หรือมันมีเหตุ something อ่ะเหมือนในซีรีส์หนังเลยเนาะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ จะได้เจอจะได้คุยกันนะคะ ผ่านแบบ ธุรกิจธุรกรรมหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝันนะคะ การเข้ามาของคนคนนี้นะคะ เดวิลขึ้นมาเลย การเข้ามาของคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็น บททดสอบด้านใดก็ตามนะคะ แต่มันจะมีในเรื่องของ เขาอาจจะ เดี๋ยวนะ เขาอาจจะชอบคุณตอนที่คุณมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า แล้วคุณยังตัดใครไม่เสร็จ ตัดใครยังไม่ขาด หรือ การเจอกันของคุณและเขาอะ นอกจากสถานที่ที่ใกล้น้ำ สถานที่ที่กลางคืน หรือสถานที่ที่แบบว่า ตามผับตามบาร์ก็ได้แบบไม่คาดคิดนะเนาะ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่ขี้หึงพอสมควร แล้วก็มีอีโก้พอสมควรนะคะ รักมากหึงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มี The Sun เข้ามานะคะ จะเป็นคนที่มีอีโก้ แต่พอเขาเจอเราแล้วอ่ะ มันจะทลายตรงนั้นไปนะคะ พลังงานของ The Sun พลังงานของจะมีการได้เริ่มต้นที่ดี ถือว่าคนคนนี้เป็นโอกาสเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ลองเปิดใจที่จะศึกษาเรียนรู้ เพราะมันจะเป็นเหมือนเราได้แบบ เราได้พังทลายตัวตนอะไรบางอย่างนะคะ หรือได้ปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนทัศนคติอะไรบางอย่างกับอีโก้ของคุณอีโก้ของเขาอย่างเงี้ยเกิดขึ้น แต่เขาจะคลั่งรักคุณมากเพราะมันเป็น Devil คลั่งรักสไตล์หึงหวง สไตล์สายเปย์สไตล์แบบ อยากครอบครองไปประมาณเนี้ย คนนี้เป็นคนที่เป็นทางไกลก็ได้ หรือว่าคนที่แบบ อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ แต่มันถูกกำหนดว่าจะต้องเป็นคู่กัน นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ love love ค่ะ